สวัสดีทุกคนเลยนะครับวันนี้ก็อยู่กับ One Punch Man The Strongest นะครับทุกคน ก็อยู่กับเซิร์ฟเวอร์สามร้อยหกสิบเก้านะครับทุกคนก็มี น้องคนนึงถามมานะครับว่าพี่เล่นอยู่เซิร์ฟอะไรใช่ไหม ก็อยู่เซิร์ฟอยู่สามร้อยหกสิบเก้านะครับ ก็ชื่อซอรี่นะครับ ใครที่อยู่เซิร์ฟนี้ก็สามารถ add มาได้นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว ไอ ดี ของผมนะ ตอนนี้ก็เวลอยู่แปดสิบสี่พลังสี่ล้านนะครับทุกคน โอเคครับ เราไปดูที่บ้านกันเลย อย่างแรก มันก็ไม่มีอะไรแล้วทุกคน ผม ผม ไอ ดี นี้ก็มี เอส เอส อาร์ น้อยนะ แบบตัวแดงอะ ตัวดำก็พอมีครับทุกคน ก็จะมีโบลอส โซนิก พูลิพิสเนอร์ ราชาใต้ดินแท่งท็อป จากพัดเด็ก วัคซีน อะตอมิก เกียวโล กิโล จีนอส เอส เอส อาร์ นะครับ ก็ ผมยังไม่มีพวกดาร์กชายนะ โคตรอยากได้เลยโหแต่ไม่ได้ เสียดายถ้าได้ดาร์กชายมานะ ทีมแข็งแกร่ง โอเคครับ ต่อไปมาดูที่ลานประลองนะครับ ลานประลองอยู่อันดับหกนะครับ ก็สู้คนอื่นไม่ได้แล้วทุกคน ก็อยู่แค่หกก็พอแล้ว เออ ส่วนหอคอยอารีนาสูงสุดนะครับ ก็ตามสภาพครับทุกคน รู้สึกเหมือนทีมผมจะฮีโร่ เอ้ย ปีศาจเก่งกว่านะ อ่า ปีศาจผมน่าจะสู้ทีมได้อยู่ทุกคน โอเคครับทุกคน ปีศาจผมแม่งสุดจริง ไม่จริงหรอก มัวไปกันแหละ ก็ ผมก็อัพไปมาประมาณนี้ครับทุกคน อ่า ตอนนี้ก็จีนอสดาวม่วงสามดาวนะครับ พรุ่งนี้ก็น่าจะเป็นสี่ดาวม่วง มั้ง <laughs> โบลอสก็ ไม่มีอุปกรณ์สามดาวนะครับทุกคน ก็เตะประมาณล้านเจ็ดสองล้าน เออ โอเคครับ เราเราไปดูที่พลังรวมนะครับ ผมลืมให้ดูเลย พลังรวมอยู่ที่สิบเอ็ดครับทุกคน ก็ไม่เล่นไปวันหนึ่งนะ <laughs> ผ่านด่านยี่สิบสี่ครับผม เวลผมช้ากว่าเขาเลย ตัวละครแข็งแกร่งก็อันดับเจ็ดครับทุกคน กิวอันดับหนึ่งนะครับ กิวอีกอีกซอฟลาสักอย่าง <laughs> ช่างแม่งเถอะ โอเคแล้วเราลองมาสู้กับใครสักคนนะครับ ในอันดับ อ่ะ สู้กับคนนี้ก็ได้ทุกคน อัศวินรัตติการ อันดับสี่นะครับ เหมือนเขาจะใช้เป็นยุงแดงนะ โอเคครับ ผมขอเป็นเล่นเองแล้วกัน แค่รีวิวอ่ะ เออ โอ้ตอนมีฟันมาล้านหกครับทุกคน ไม่ได้พากแบบนี้มานาน หน้ากากหวานต่อยตรงจีนอฟพอดีเลยทุกคน อ๋อ พลังงานไม่มีใช้ครับทุกคน ผมจะเตะไปที่ยุงนะครับ ไม่น่าจะตายมั้ง เออ ไม่น่าตายจริงด้วย เฮ้ย เมื่อกี้ยุงเขาไล่ตีเธอแรกเลยเหรอ ใช่เหรอ อ่ะ จีนอฟยิงไป อ๋อ เมื่อกี้มันไม่มีพลังงานใช้ผมเรียกว่าไล่ตีเธอแรกนะ โอเค ออกเลยแล้วกัน ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับทุกคน ก็แค่มาอัปเดตเกี่ยวกับวันแมนนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ